หมูสับ water สะระแหน่ ผักชี หอมแดง and พริกป่น น้ำปลา มะนาว แล้วก็ข้าวคั่ว น้ำตาล เออรสดี
ครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับลาบหมูนะครับผมก็หลังจากเราได้ทำเสร็จกันที่เรียบร้อยแล้ว เหตุผลที่ชอบลาบหมูก็รสชาติที่มีความจัดจ้าน มีความเปรี้ยวภายในตัว แล้วก็ทำให้นึกถึงหน้าของเพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับ ก็คือลาบนั่นเองเพื่อนทุกคนนะครับ ก็คือลาบนั่นเองครับ
หน้าเพื่อนเฉยเลย
คุณค่าทางโภชนาการหรือเอาง่ายๆก็คือห้าหมู่ครับก็คือจะมีโปรตีนจากเนื้อหมู แล้วก็คาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตมาจากข้าวคั่วนะครับผม แล้วก็วิตามินซีก็มี หอมแดง ผักชีฝรั่ง แล้วก็พวก ผักต่างๆที่เราใส่ลงไปนะครับ อาจจะไม่มีในสูตรแต่ว่าเราใส่เพิ่มไปเพราะว่าเหลือนะครับค่าทางโภชนาการนะครับ
ครับผมนอกจากโปรตีนจากเนื้อหมูแล้ว ในลาบยังมีส่วนผสมที่หลากหลาย อย่างเช่นหอมแดง ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ และช่วยบำรุงหัวใจครับผม
นะครับต่อไปก็จะมี ผักชีฝรั่งนะครับ ช่วยทำให้กระดูกแล้วก็ฟันแข็งแรงนะครับผม
โอ้ย โอ้ยเลยครับ
สักหน่อยสักหน่อย
พี่น้อง
โอ้ย รสชาติเหมือนหน้าเพื่อนจริง
อีกอะโมกนาด
อร่อย
ขอบคุณขอบคุณ
แล้วก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ